วันนี้มีน้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกน้ำย้อยนี่ นี่น้ำพริกน้ำย้อยนะ ตอนนี้อยู่เชียงราย พอดีน้องเขาทำใหม่ๆ นี่เขาทำเมื่อคืนนะ น้ำพริกน้ำย้อย ต้นตำรับจังหวัดแพร่ อร่อย หอมเจียวกระเทียมเจียว พริก เผ็ดกำลังดีนะเค็มกำลังดีเพื่อนๆ25 บาท ใครจะเอาใครจะเอา ค่าส่งเหมาเหมา20ทั่วประเทศทั่วประเทศ ดีดีดี อันนี้น้ำพริกกากหมู ใครเคยกินน้ำพริกกากหมูป้าจินะ เราขอบอกว่าอันนี้เขาก็อร่อย สำคัญคืออันนี้ใหม่ ทำเมื่อคืน ใครอยากได้ของใหม่สั่งมาเนี่ย ข้าวเหนียวจิ้มเข้าไป เอาไปโรยข้าวเอาไปใส่ขนมจีนใช่ไหมป้อม เอาไปโรยข้าวเอาไปใส่ขนมจีนแล้วยังไงได้อีก ยังไงได้อีก
แสดง
มีตาแดงช่วยด้วยใช่ไหม ตาแดงด้วยใช่ไหม โอเคอ่ะมีตาแดงด้วยนะกระปุกเท่านี้ตาแดงกระปุกเท่าไหร่อ่ะ ตาแดง20ใครอยากกิน นี่ น้ำพริกปลาหลั่นปลาพริกยายหลั่น น้องทำน้องทำ สั่งมานะจ๊ะน้ำพริกน้ำย้อยน้ำพริกปลาหลั่น นี่กินกับข้าวนึ่ง กินกับขนมจีน โรยข้าวใส่ก๋วยเตี๋ยว ว่าไปใครจะเอานี่25 บาทเยอะนะนี่ถ้าเทมาใส่จานนี่ถ้าจะเยอะนะ เพราะเขาอัดมาเต็มนะ ป้อมขอถ้วยใบนึงจะเทเขาดูว่ามันได้เยอะ เดี๋ยวเทให้ดูได้เยอะ แต่เราชอบน้ำย้อย โอ้โหใส่มาม่าเลิศ ใส่มาม่าบอกเลยว่าแบบดีงามพระรามเก้ามาก อุ้ยเยอะนะเนี่ยอัดแน่นมากอ่ะ เราให้เพื่อนๆดู เนี่ย นี่ดูมันอัดมันแน่นมากอ่ะ25 บาทเพื่อนเอ้ย นี่ให้ดู25 บาทพระเจ้า นี่ดู เยอะมากอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ยเชียร์ใจขาดเลยน้ำพริกน้ำย้อยเนี่ย โอเคน้ำพริกกากหมูเนี่ยก็ทำมาเนี่ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งแต่ทีนี้จะบอกว่า น้ำพริกกากหมูเนี่ยมันทำกันเยอะแล้วใช่ไหม แต่โอเคใครกินน้ำพริกน้ำย้อยแล้วบอกว่าโอ๊ยฉันชอบกินน้ำพริกกากหมูมากกว่าสั่งมี25 บาท นะ ถ้าส่งเหมาไป20 บาทพอสั่ง10 กระปุกก็20 บาท สำคัญทีเดียวนะ ของป้าจิเนี่ยถ้าของไม่ใหม่ไม่ขายนะ เอาเถอะ ช่วยเหลือกันไปมันอร่อยจริงถึงได้มาเชียร์ อร่อยอ่ะ โอเค เอ๊ะคุณใส่กุ้งด้วยเหรอ น้ำพริกน้ำย้อยคุณใส่กุ้งด้วยเหรอ โอ้โหมีหน้าล่ะ นี่น้ำพริกน้ำย้อยใส่คางกุ้งแห้ง เหรอ ตัวตีน้ำพริกน้ำย้อยของเราอ่ะเขาไม่ได้ใส่อะไรนะเขาใส่คางกุ้งแห้ง สั่งมาสั่งมา สำคัญเลยนะ สำคัญเลยนะมันใหม่ ไม่ได้แบบ ไม่มีสารกันบูดใช่ไหมบ้างไม่มีสารกันบูด แล้วก็ ทำใหม่ๆถ้าใครจะสั่งนะสั่งป้าจินะ สมมติสั่งวันนี้นะ เราขอวันหนึ่งแล้วเราไปส่งให้ใหม่ๆ เหมือนขนมไข่ไงจำได้ไหมขนมไข่เป็นงัดออกจากเตาแล้วเอาไปให้อ่ะ โอเคสั่งมา25 25 วันนี้มีน้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกน้ำย้อยนี่ นี่น้ำพริกน้ำย้อยนะ ตอนนี้อยู่เชียงราย พอดีน้องเขาทำใหม่ๆนี่เขาทำเมื่อคืนนะ น้ำพริกน้ำย้อย ต้นตำรับจังหวัดแพร่ อร่อย หอมเจียวกระเทียมเจียว พริก เผ็ดกำลังดีนะเค็มกำลังดีเพื่อนๆ25 บาท ใครจะเอาใครจะเอา ค่าส่งเหมาเหมา20ทั่วประเทศทั่วประเทศ ดีดีดี อันนี้น้ำพริกกากหมู ใครเคยกินน้ำพริกกากหมูป้าจินะ เราขอบอกว่าอันนี้เขาก็อร่อย สำคัญคืออันนี้ใหม่ ทำเมื่อคืนใครอยากได้ของใหม่สั่งมาเนี่ย ข้าวเหนียวจิ้มเข้าไป เอาไปโรยข้าวเอาไปใส่ขนมจีนใช่ไหมป้อม เอาไปโรยข้าวเอาไปใส่ขนมจีนแล้วยังไงได้อีก ยังไงได้อีก
ทำไมครับ แสดง ที่เอาเหรอครับ ตามก็ได้ ไปกับ กี่โมงครับ
มีตาแดงช่วยด้วยใช่ไหมตาแดงด้วยใช่ไหม
แสดงครับ
โอเคอ่ะมีตาแดงด้วยนะกระปุกเท่านี้ตาแดงกระปุกเท่าไหร่อ่ะ
แสดง ไม่แน่ใจนะครับ
ตาแดง20ใครอยากกิน นี่ น้ำพริกปลาหลั่นปลาพริกยายหลั่น น้องทำ สั่งมานะจ๊ะน้ำพริกน้ำย้อยน้ำพริกปลาหลั่น นี่กินกับข้าวนึ่ง กินกับขนมจีน โรยข้าวใส่ก๋วยเตี๋ยว ว่าไปใครจะเอานี่25 บาทเยอะนะนี่ถ้าเทมาใส่จานนี่ถ้าจะเยอะนะ เพราะเขาอัดมาเต็มนะ ป้อมขอถ้วยใบนึงจะเทเขาดูว่ามันได้เยอะ เดี๋ยวเทให้ดูได้เยอะ แต่เราชอบน้ำย้อยโอ้โหใส่มาม่าเลิศ ใส่มาม่าบอกเลยว่าแบบดีงามพระรามเก้ามาก อุ้ยเยอะนะเนี่ยอัดแน่นมากอ่ะ เราให้เพื่อนๆดู เนี่ย นี่ดูมันอัดมันแน่นมากอ่ะ25 บาทเพื่อนเอ้ย นี่ให้ดู25 บาทพระเจ้า นี่ดู เยอะมากอ่ะ โอ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ยเชียร์ใจขาดเลยน้ำพริกน้ำย้อยเนี่ย โอเคน้ำพริกกากหมูเนี่ยก็ทำมาเนี่ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งแต่ทีนี้จะบอกว่า น้ำพริกกากหมูเนี่ยมันทำกันเยอะแล้วใช่ไหม แต่โอเคใครกินน้ำพริกน้ำย้อยแล้วบอกว่าโอ๊ยฉันชอบกินน้ำพริกกากหมูมากกว่าสั่งมี25 บาท นะ ถ้าส่งเหมาไป20 บาทพอสั่ง10 กระปุกก็20 บาท สำคัญทีเดียวนะ ของป้าจิเนี่ยถ้าของไม่ใหม่ไม่ขายนะ เอาเถอะ ช่วยเหลือกันไปมันอร่อยจริงถึงได้มาเชียร์ อร่อยอ่ะ โอเค เอ๊ะคุณใส่กุ้งด้วยเหรอ น้ำพริกน้ำย้อยคุณใส่กุ้งด้วยเหรอ
ครับใส่ครับ
โอ้โหมีหน้าล่ะ นี่น้ำพริกน้ำย้อยใส่คางกุ้งแห้ง
น้ำย้อยจริงๆต้องใส่กุ้งแห้งด้วยครับ
เหรอ
ครับผม
ตัวตีน้ำพริกน้ำย้อยของเราอ่ะเขาไม่ได้ใส่อะไรนะเขาใส่คางกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งครับ
สั่งมาสั่งมา สำคัญเลยนะ สำคัญเลยนะมันใหม่ ไม่ได้แบบ ไม่มีสารกันบูดใช่ไหมบ้างไม่มีสารกันบูด แล้วก็ ทำใหม่ๆ ถ้าใครจะสั่งนะสั่งป้าจินะ สมมติสั่งวันนี้นะ เราขอวันหนึ่งแล้วเราไปส่งให้ใหม่ๆ เหมือนขนมไข่ไงจำได้ไหมขนมไข่ไปงัดออกจากเตาแล้วเอาไปให้อ่ะ โอเคสั่งมา25 25